สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุง EP นี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับมาอัปเดตข่าวสารกันอย่างเร่งด่วนมีเรื่องอะไรจะมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันเขมรตาเหลือกไทยถล่ม PHL03 เรียบร้อย1คันเหลือจะเชื่อเขมรวิ่งหนีตาย F-16 ขึ้น4ลำบุกถล่มแบบไม่เลี้ยงประชาคมโลกให้พิจารณาเด็ดหัวฮุนเซนหลังจากที่ยิงใส่บ้านเรือนประชาชนเขมรยังไม่สำนึกปลุกMIG-21สู้กับ F-16 ไทยและมาอัปเดตสรุปศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 กันท่านผู้ชมครับรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปฟังกันล่าสุดเราได้ข่าวจากสายการทหารท่านผู้ชมครับว่าเราเองเนี่ยสามารถทำลายขีปนาวุธ PHL03 นะครับได้แล้วเป็นจำนวน1ระบบนะฮะหรือว่า1คันนั่นเองท่านผู้ชมครับได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าจรวดหลายลำกล้อง PHL03 นะครับตัวทีเด็ดของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับถูกทำลายไปแล้ว1คันนะครับเหลืออีก5คันที่กองทัพอากาศของเรากำลังเล็งอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับโผล่ออกมาเมื่อไหร่นะครับทุบหัวทันทีหลังจากที่ไทยของเรานะครับเล็งมาอยู่นานแล้วว่าจะเคลื่อนตัวไปจุดไหนนะครับสุดท้ายไปโผล่ที่จังหวัดอุดรมีชัยของเขมรท่านผู้ชมครับอาวุธชนิดนี้เขมรเนี่ยนะครับงัดออกมานะเป็นไม้ตายสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับที่จะโจมตีใส่พลเรือนไทยขโมยหัวเคนพวกนี้มันไม่สำนึกนะฮะท่านผู้ชมครับมันก็ยังคงเป็นอาชญากรโลกหรืออาชญากรรมโลกตอนนี้ที่ทั่วโลกนั้นประนามมากๆมันไม่สนเลยครับมันยังออกมาแถลงการหน้าตายกันอยู่นะครับสำหรับโสเจียนตาโอ้โหเห็นแล้วนี่หมั่นไส้เหลือเกินนะครับเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อว่ายังหน้าด้านหน้าทนนะออกมาพูดแบบหน้าตาเฉยนะครับคือก่อนไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับมีการสั่งอพยพนะฮะเนื่องจากทหารกัมพูชามีคำสั่งให้ถอนกำลังคาดว่าจะมีการยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับ PHL03 ใส่ประเทศไทยของเรานะครับซึ่งมีแว่วๆออกมาว่านะครับจรวดหลายลำกล้อง PHL03 นะฮะหนีไม่รอดท่านผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม ทางฝั่งของทอ.นะครับทัพอากาศของเรานะครับขึ้นฮะขึ้นอีกแล้วนะครับทีนี้เป็นหน้าที่ของ F-16 ฮะ4ลำท่านผู้ชมครับไปทิ้งบอมใส่นะครับหนึ่งแล้วนะครับก็คือเครื่องยิงจรวดของพวกเขาขีปนาวุธ PHM 03 เละไป1นะฮะท่านผู้ชมครับและยังนะครับไปทิ้งบอมใส่พื้นที่ยุทธบริเวณปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายซึ่งปราสาทตาควายนั้นนะครับไทยของเราเนี่ยได้นะครับเข้าโจมตีทำเอาเขมรฐานแตกมาแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสู้กันท่ามกลางฝนตกๆกันนะท่านผู้ชมครับเราเองก็สามารถยึดปราสาทตาควายมาได้นะครับในเอกราชของเราหลังจากที่เขมรรุกรานเข้ามามันเป็นของเราอยู่แล้วท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเองเขมรเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่องใส่ปราสาทตาควายครับทำให้ F-16 นะครับออกปฏิบัติการ4ลำท่านผู้ชมครับทิ้งบอมใส่ยุทธบริเวณทั้งปราสาทตาเมืองธมแล้วก็ปราสาทตาควายครับเพื่อตัดกำลังแนวหลัง ของกัมพูชานะครับหลังจากที่กัมพูชาเองก็พยายามที่จะยิงจรวด BM21 นะครับเพื่อทำลายตัวปราสาทโอ้โห อัปรีมากท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าได้รับความเสียหายบางส่วนนะครับแต่ F-16 ของเราก็ได้ทำลาย BM21 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบัน F-16 ของเราก็บินกลับฐานอย่างปลอดภัยนะครับโอ้โหนี่แหละครับคือนิสัยของพวกขโมยหัวเคนที่มันไม่ได้แล้วมันก็จะทำลายโอ้โหนี่น่าประนามนะครับตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าทั่วโลกเขามองเห็นหมดแล้วครับเหลือแต่ตอนนี้เองเนี่ยเขาจะประนามอย่างไรซึ่งล่าสุดนี้นะครับเขมรพยายามที่จะปลุกชีพเครื่องบินของพวกเขาครับมาต่อกรกับ F-16 ของเราท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็รออะไรอยู่ฮะท่านผู้ชมครับเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟหน้าดับดอกยางกลับคลัตช์จมลมเข้าถังเหยียบเบรกวืดคอมน็อกแตรไม่ดังพื้นน้ำขังเบาะหมิ่นปะเก็นเยินหม้อต้มพังปั๊มน้ำแตกสายพานหย่อนเร่งไม่ผ่อนกระจกตกวิ่งล้อแกว่งซีลรั่วเบรกไม่หยุดวิ่งสะดุดเบาดับขับลืมตายอาการหนักอยู่ท่านผู้ชมครับปะทะกันมา4วันนี่ยังซ่อมกันไม่เสร็จท่านผู้ชมสำหรับเครื่องบินเขมรนะครับที่จะเอามาสู้กิฟเพนแล้วก็ F-16 ท่านผู้ชมครับนี่ <laughs> มิก 21 ฮะ สร้างขึ้นมานี่พร้อมกันกับชีวิตผมนะฮะท่านผู้ชมครับ40 ปีเต็มๆนะฮะเป็นเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินสกัดกั้นนะฮะท่านผู้ชมครับของโซเวียตนะครับชื่อเต็มๆเนี่ยคือมิโกยันกูเรวิตมิก 21 ล่าสุดเวียดนามครับได้ออกมาบอกว่าควรที่จะพิจารณาเด็ดหัวฮุนเซนได้แล้วหลังจากที่ยิง BM 21 ใส่ประชาชนนะฮะพลเรือนซึ่งมันผิดกฎต่อสหประชาชาติแล้วก็มันเป็นการก่ออาชญากรรมโลกอาชญากรโลกสองพ่อลูกครับอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตควรที่จะได้รับบทลงโทษนี้อย่างสาสมสื่อเวียดนามครับเพื่อนบ้านอาเซียนถึงขั้นนะครับทนไม่ไหวต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยโอ้โหพูดถึงกันมาสักพักแล้วนะครับบอกว่า ทางเดียวที่จะหยุด การปะทะครั้งนี้ได้นะครับคือการเด็ดหัวฮุนเซนออกจากโลกใบนี้คอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเขาสงสารประชาชนชาวเขมรที่ถูกล้างสมองและไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้ในศูนย์อพยพนะครับเขาคงจะดูข่าวเหมือนกันกับเรานั่นแหละนะครับว่า ศูนย์อพยพของเขมรเนี่ยนะครับแจกแต่ไข่ต้มกันนะคนละฟองแต่เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมีทางฝั่งของประชาชนเขมรนะครับได้มาอัดคลิปนะครับความอับอั้นตันใจ ในการที่อยู่แบบลำบากนะครับในตอนนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมครับทางเวียดนามเสนอเลยครับบอกว่าเด็ดหัวฮุนเซนจบทุกอย่างครับแล้วก็มาฟื้นฟูประเทศใหม่เขมรจะได้พัฒนาขึ้นมาสักทีนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือโอ้เพื่อนบ้านนี่เดือดดาลเหมือนกันนะเขาก็ติดตามข่าวสารของเราอย่างต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการเสนอที่ผมเชื่อว่าทั่วโลกเนี่ยเห็นด้วยนะเกิน 50% ขึ้นไปอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับแต่เนื่องด้วยกฎหมายของประชาคมโลกเนี่ยมันไม่ ได้สอดคล้องกันกับสิ่งที่เราคิดนะฮะท่านผู้ชมครับแต่มันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นะ จะเอาไหมนะฮะมีคนเสนอหลายคนแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้คือให้รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับควรพิจารณาดำเนินคดีสำหรับผู้นำกัมพูชาต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC อันนี้ได้เพราะการกระทำของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับที่สังหารพลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์โจมตีโรงพยาบาลนะครับโจมตี ปั๊มน้ำมันโจมตีบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยรวมถึงนะครับใช้โล่มนุษย์เป็นโล่ป้องกันในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้โจมตีไทยเนี่ยเก็บเป็นหลักฐานนะครับซึ่งการกระทำเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาเจนีวาอย่างโจ่งแจ้งนะครับถ้ารัฐบาลไทยต้องการหลักฐานเนี่ยผมเชื่อว่าทางการทหารนี่มีให้หมดทุกอย่างท่านผู้ชมครับขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ย นะฮะจะเอาไหมแค่นั้นเองซึ่งตอนนี้เราก็กดดันเขมรอย่างหนักแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นกิฟเพนก็ได้เอามาทดสอบแล้วในสนามนี้นะครับได้รีวิวสินค้าเรียบร้อย F-16 ของเราก็ยังคงแม่นยำเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับเราเองเนี่ยขึ้นมา4ลำวันนี้ก็แสดงเห็นถึงศักยภาพของเราแล้วเหนือน่านฟ้าของเขมรนะและที่นี้นะครับเรายังได้เสริมภาคพื้นนะครับอย่างรถถัง VT4 นะครับหรือว่า VT4 นะเข้ามาประจำการแล้วในการสู้หน้าแนวนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเขมรเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันออกจากประเทศไทยของเราหลังจากที่เขาลุกรานเรานะครับเราเอาไว้ใช้ป้องกันตัวเองซึ่งจะสังเกตได้ว่าเขมรเองไม่กล้าไปยุ่งกับทัพเรือครับหลังจากที่ได้วัดพลังกันไปแล้วรอบหนึ่งก็รู้แล้วแหละครับว่าสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับก็เงียบไปทางฝั่งของตะวันออกแต่ก็ไม่ได้ชะล่าใจนะครับเตรียมความพร้อมกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ที่แน่เนี่ยยังเหลืออีก5ลำนะฮะหรือว่า5ระบบของ ระบบยิงขีปนาวุธของเขมรอย่าง PHL03 ถ้าจัดการทั้ง5ระบบนี้ได้นะครับเขมรก็หมดเขี้ยวเล็บไปแล้วท่านผู้ชมครับ ไปดูประกาศของกองทัพบกท่านผู้ชมครับล่าสุดวันที่ 27 กรกฎาคมปี 2568 นะฮะท่านผู้ชมครับได้ออกมาบอกว่าตามที่ปรากฏรายงานข่าวกองทัพบกกล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดของพช.ยังคงมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกล